รายการนี้ดูแล้วจะได้สาระเกี่ยวกับการวางแผนและการบริหารงาน ไม่จำเป็นต้องเล่นเกมก็เรียนรู้ได้ ว่าแต่มีเงินอยู่สี่ล้าน ต้องสร้างยอดขายให้ได้ปีละสิบล้าน จะทำยังไงดีอะโอเค เงินหมดพอดี ได้เวลา <laughs> เปิด play เกมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ อ่า เอฟ สิบสอง นะ ปุ่ม เอฟ สิบสอง ในการเล่นเป็นปกติ โอเค เราสามารถกดบวกลบที่คีย์บอร์ดเพื่อเร่งความเร็วได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองลองดูแล้วกัน เพราะว่าวินาทีหนึ่งมันก็ผ่านไปวันหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย นะ มันจะมีการเริ่มผลิตสินค้าลงไปนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ อ่า มาแล้ว ไข่ไก่เริ่มมาแล้วหนึ่งลังเห็นปะ อันนี้มันจะมีบอกฮะเนื้อหนึ่งลังมาแล้วนะครับ นมหนึ่งลังมาแล้ว โอเค ตรงนี้เริ่มผลิตยังมีตัดไม้แล้วก็เอาไปทำแล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆ เดี๋ยวนะลองดูนะครับ เร่งความเร็วนิดนึง น่าจะเอาลงมาแล้วเพราะว่ามันไม่ได้มีบอกว่าขาดสิ่งของนะครับ น่าจะผลิตแบบพร้อมๆกันไป มาแล้วหนังสือพิมพ์เล่มแรกของเรานะครับ ไปส่งแล้วแต่มันสิ้นเดือนแล้วมันก็ มันก็จะขายไม่ทันในเดือนแรกๆ แต่ว่าไม่เป็นไร เดือนหลังๆน่าจะดีขึ้นนะครับ โอเค อ้าว ขายไปแล้ว แป๊บหนึ่ง พอขายไปแล้ว โอเค เดี๋ยวพอสก่อน ขายไปแล้วหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูว่าของมันเพียงพอกับความต้องการไหม ที่เราตั้งไว้เนี่ย เดือนแรกมันอาจจะเราอาจจะตั้งของแล้วมันผลิตช้า แต่ก็ไม่เป็นไร เรามาดูที่แท็บนี้ demand supply นะครับ มาดูว่าของที่ต้องการกับของที่เราส่งให้เขาเนี่ยเพียงพอไหม นมต้องการสี่ เอ่อ ต้องการสาม แล้วเราส่งให้สาม นี่เส้นสีเขียวคือความต้องการของคน คนต้องการซื้อสาม สามกล่อง เราส่งให้สามกล่อง เออ ขายได้หมดพอดี แล้วก็ร้านนี้ล่ะ นมก็สองกับสองพอดีเหมือนกัน เออ แปลว่าขายคุ้มพอดี ไข่ไก่ล่ะพอดีไหมอ่ะดูดิ พอดีนะ ไข่ไก่ก็ อ้าว ขาดไปนิดนึง เพราะว่าอาจจะผลิตไม่ทันในช่วงแรกๆอย่างที่บอก แต่เดือนต่อไปน่าจะ น่าจะโฟลว์ขึ้น น่าจะโล่งขึ้น นมแล้วก็เนื้อ เนื้อก็ไม่ทันใช่ไหม เนื้อก็ไม่ทันนะครับ มันก็เกือบๆอะนะ เห็นไหม มันก็โอเคอยู่นะครับ ส่วนอันอื่นๆเราไม่ได้ขาย มันก็จะมีแค่ดีมานด์เปล่าๆโล่งๆไปนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวก จำนวนสินค้าที่ขาย เราขายได้กี่ชิ้นนะเดือนนี้ สีเขียวนี่คือเส้นขายเลย ขายได้ ห้าพัน นะครับ เอ่อ ยอดขาย ยอดขาย ห้าพัน ห้าพัน บาทต่อชิ้นนะครับ ต่อ Product ก็คือตามนี้ ห้าพัน อันนี้คือกำไร นี่จาก ห้าพัน หักต้นทุนสินค้านะครับ กำไรตัวละ สี่พัน กว่า ก็โออยู่นะเนี่ย มันจะมี last month บอกตัวนี้ได้ สี่พัน นะครับ ไข่ไก่ได้ หกพัน นะครับ เออ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ turnover มันจะเริ่มขึ้นละ ปีนี้ก็เริ่มขึ้นแล้ว เห็นป่ะ เจ็ดหมื่นหกพัน ละ เดือนแรก เจ็ดหมื่นหกพัน แต่มันต้องการทำให้หนึ่งปีให้ได้ สิบ ล้าน มันไม่ใช่ว่าสมมติปีนี้ทำได้ล้านหนึ่ง แล้วอีกปีหนึ่งทำอีกล้านหนึ่งรวมเป็นสองล้านไม่ใช่นะ มันเอาปีหนึ่งให้ได้สิบล้านเลย ซึ่งยากนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ต่อเลยแล้วกัน เออ หนังสือพิมพ์ ดูหนังสือพิมพ์ด้วย ให้มันรันไปนะครับ เงินเราไม่พออยู่ละ ปล่อยมันรัน หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ส่งไม่ได้ ร้านนี้ไม่ถึงนะครับ แสดงว่ามันมาส่งที่ร้านนี้ก่อน ร้านไหนก็ได้ไม่เป็นไร ราคาเท่ากันเราตั้งไว้ ก็เหมือนคันเดียวจะส่งไม่ทันจริงๆ เห็นปะ Copy เพิ่ม โคลนเลย ให้มันช่วยกันส่งสินค้านะครับ เพราะว่าเหมือนเดือนหนึ่งมันจะไปแค่สามชิ้นมั้งใช่ไหมอ๋อหนึ่งอยู่ มันวิ่งกันช้ามากนะครับ เดี๋ยวเราต้องอาจจะต้องเร่งความเร็ว แต่ว่าเดี๋ยวเร่งเร็วเกินไปผมบริหารไม่ทันอีก ลองดูก่อนแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ยังเหลืออย่างอื่นอีก เดี๋ยวเรามีตังค์นะ ส่วนตรงนี้น่าจะเพียงพอกับการผลิต แล้วก็ตรงนี้ไข่ไก่น่าจะขายพอหรือเปล่า ขายหมด โอเค ครบถ้วนดีนะครับ โอเค เราเร่งความเร็วได้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตรงนี้แล้วกันของเยอะดีนะครับ จะขึ้นเดือนต่อไปแล้วสิ้นเดือนแล้วนะครับหนึ่งแล้ววันที่หนึ่งวันที่สองมันก็จะเคลียร์ของ ส่งของโอเคเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นของใหม่ที่เข้ามา มีเงินสีเขียวคือเงินที่ได้กำไร เรามีตังสองแสนละ อืม แต่ว่า อืม เดี๋ยวนะ หนังสือพิมพ์ตรงนี้เราอาจจะพัฒนาให้ผลิตมากขึ้นกว่านี้ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราขนของมาส่งที่เมืองนี้ เราขนของมาส่งเมืองล่างด้วยก็ได้ เฮ้ย มัน มันส่งได้นะ มันส่งได้ ซึ่งเดี๋ยวอนาคตเราขยายลงไปแน่นะครับ ดังนั้นในเมื่อเราจะขยายเราก็ เออ คือแบบ รถของเราเนี่ย เวลาใช้ไปเรื่อยๆ หลายๆปีมันก็จะเก่าลง สภาพรถความเสียหายมันก็จะมากขึ้น ตอนนี้จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สภาพดีเยี่ยม ตอนนี้เหลือแค่ เก้าสิบเก้า มันจะลดลงเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ซ่อม ดังนั้นเราต้องตั้งโรงซ่อมบำรุงไว้ด้วย อู่นะครับ ตั้งอู่ซ่อม อู่ละเท่าไหร่ลองดูข้างล่างสิ สามหมื่น ต้องอัปเกรดที่ท่ารถนะครับ อู่รถ สามหมื่น อืม ซึ่งเราจะสร้างสองจุดเลยก็ได้ แต่ว่าผมว่ามันไม่จำเป็น สร้างแค่จุดเดียวก็พอ ผมจะชอบสร้างแบบนี้ก็คือจะสร้างที่จุดที่มันใช้ในการออกรถเยอะๆนะครับ จุดไหนที่รถมาอยู่กันเยอะๆผมจะสร้างตรงนั้น ซึ่งในจุดนี้ผมอาจจะสร้างที่ตรงนี้ก่อน เพราะว่ารถคันนี้อู่ตรงนี้จะออกมาทั้งเมืองฝั่งซ้ายแล้วก็เมืองฝั่งขวา และอาจจะเป็นเมืองตรงนี้อีก ดอร์เชสเตอร์ตรงนี้อีกด้วย คลิฟตันก็เป็นเมืองเหรอเล็กๆเนี่ย แปดร้อยคน โอ้ เล็กๆน้อยๆ แต่ว่าคนยังไม่ได้ต้องการอะไรเยอะขนาดนั้น ก็รอมันโต นั่นแหละ มันส่งได้อีกหลายที่อีกหลายเจ้านะครับ ดังนั้นผมจะสร้างโรงซ่อมไว้ที่ตัวนี้ตัวเดียว เพราะยังไงรถก็ออกจากที่นี่ ดังนั้นมันก็น่าจะนั่นแหละนะครับ ซ่อมที่เดียวมันก็ทุกคันมันกลับมาที่นี่อยู่แล้ว มาซ่อมที่นี่ ดูดิ เดี๋ยว speed ไปสักหน่อยดูสัก ตอนนี้ไม่มีเงินเนาะ รอไปก่อน ดูดิว่าเดือน April ละ เมษาละ มันจะเท่าไหร่ สินค้าพวกนี้มันยังค่อนข้างดีอยู่ครับ เพราะตรงที่ว่ามันในแต่ละเดือนมันต้องการเท่ากัน ก็เลยดูคร่าวๆได้ เดี๋ยวเราลองดูดูเดือนพฤษภาคมอีกรอบหนึ่ง มันจะได้มีค่าเฉลี่ยให้ดูนะ ว่ารถสองคันนี้มันวิ่งพอไหม โอเค พอส เอ้า เข้าเดือนเดือนใหม่แล้ว โอเค มีรถไฟใหม่มาให้ รุ่นใหม่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพอสก่อนกด P โอเค มีรถไฟรุ่นใหม่มาราคาแพงขึ้น ค่าใช้จ่ายจะลดลง speed อาจจะเยอะขึ้น ขนของอาจจะเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวรถไฟค่อยว่ากัน เราใช้แค่บรรทุกก็พอ ดูซิว่าหนังสือพิมพ์เรา สามชิ้น ใช้ได้แค่นี้ สองชิ้น สองกับสาม สองกับสองมันสี่ มันไม่ทันนะ มันยังขนไม่ทันนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกสักเดือนหนึ่งดิ โอเค กดบวกนะครับ เราขนส่งได้สูงสุดคือสี่ชิ้นเองเหรอ นี่ไงมันจะห้าแล้วเนี่ย เห็นปะห้าแล้ว อ้าวห้าพอดี แปลว่าสองคันน่าจะพอไหวนะ พอดก่อน เริ่มมีตังค์แล้วเดี๋ยวไปสร้างข้างล่าง สามกับสามชิ้นกับสองชิ้นห้าชิ้นเนี่ย เออ ขายได้แล้วนะ ขายพอดีอยู่ เดี๋ยวเราลองดูถ้ามันไม่พอยังไงค่อยมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ข้างล่าง เราน่าจะทำฟาร์มได้ตรงนี้ไหนๆมีสองร้านค้านะ แพงนะ สร้างสองร้านอย่างเงี้ยแพงนะครับ จริงๆสร้างร้านเดียวแล้วอัพราคาก็ได้ คนจะได้ต้องการน้อยลงเพียงพอกับที่เราที่เราขายนะ <laughs> ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ไม่เหมือนจะไม่ประท้วง ถ้าประท้วงมันจะมีรูปกำปั้นขึ้นมา แปลว่าจ่ายถูกๆงี้พอไหว เขายังโอเคกับเราอยู่นะครับ โอ้ยตรงนี้ โอ้โห สร้างไม่ได้แล้วมันใกล้เกิน อื้อหือ ใกล้เมืองเกินไป อีกอย่างหนึ่งจะสร้างตรงนี้มันก็ผลิตของไม่ค่อยดีด้วยล่ะ เราอาจจะต้องผลิตไกลหน่อยแล้วก็ขนเข้าไป โอ้นะ โอเคก็ได้อยู่แหละนะครับ ตรงนี้ก็มีเมืองออเบิร์น เดี๋ยวนะ ไปดูเมืองนั้นที่โตยัง สามเดือนดูสิ จะโตแค่ไหนแล้วนะครับ มันจะโตแค่ไหน มันก็ยัง เก้าพัน กว่าอยู่ดี เท่าเดิมแหละ มิชิแกน เอ่อ มิลิแกน พันหก โอเค น่าจะเป็นดอเชสเตอร์กับ เอ้ย ตรงนี้มันผลิตได้มากขึ้นอีกปะ ห้าชิ้น ถ้าผลิตอีกมันก็อาจจะ เออ ผลิตขายตรงนี้เพียงพอ ก็ส่งมาที่เมืองนี้ด้วย เออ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  ดูสิ แต่มันเอาแค่หนึ่งชิ้นเองโอ้น้อยน้อยมาก แล้วจะส่งจากนู่นมานี่มันก็ไกลมากเลยนะ มันจะแพงกับค่ารถไฟไหม กับเทียบกับตรงนี้ก็สามแสนไปเลย สร้างตรงนี้ แต่ถ้ารถไฟมามันก็ห้าหมื่นกับห้าหมื่น สองจุดก็เป็นแสนหนึ่ง ค่ารถไฟอีก เมื่อกี้รถไฟสองแสนนะ ก็เป็นสี่แสนก็พอๆกัน แต่มาส่งได้เลยเหมือนกัน แต่ตรงนี้ต้องผลิตมากขึ้นเยอะๆ ซึ่งถ้าผลิตสูงสุดได้แปดชิ้นมันก็ ตรงนี้ต้องการเท่าไหร่ ประมาณสาม ห้า ประมาณต้อง โห ห้า ถ้าห้าแบบนี้มัน ตรงนี้เดี๋ยวเผื่อเมืองมันขยายมันผลิตเพิ่ม เดี๋ยวฟาร์มจะไม่ไหวนะครับ เรามาตั้งใหม่ตรงนี้ก็ได้ ฟาร์มโคนมของเรา วัวนม วัวนม สร้างตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้เยอะดีนะ ไหนๆก็ต้องขนนะครับ สร้างตรงนี้ก็ได้ หกชิ้น เดี๋ยวเผื่อขยายด้วย หกชิ้น แล้วก็คลังสินค้าของมันเอาเล็กๆพอตอนนี้ประหยัดหน่อย เงินไม่ค่อยมี <laughs> เงินไม่ค่อยมีนะครับ เอ้ยจริงๆตั้งไกลทำไม โอ้น่าจะตั้งใกล้ๆเมืองมันเผื่อมันขายได้ด้วย เอายังได้อยู่โอเค แต่โอ้ยตอนนี้ของไม่พอเงินไม่พอ โอเค เดี๋ยวผลิตผลิตเผื่อไว้ก่อนเลย นมเรา ผลิตแค่สามก็พอนะผมว่า ตรงนี้ผมไม่ setting นะ ให้มันทำนมอย่างเดียว เออเซตไว้ดีกว่า โอเค มีเงินขึ้นมาหน่อย มีเงินขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็จะขนของ ตรงนี้ผมพยายามจะเอื้อมให้มันมา ให้มันโดนตรงนี้แล้วก็วิ่งมาถึงตรงนี้ให้เร็วที่สุด อู่รถอยู่ตรงนี้น่าจะถึง ตรงนี้กับตรงนี้ เห็นไหม ใกล้กันมากเลย ใช้แค่รถ รถบรรทุกก็พอนะครับ ใช้แค่รถบรรทุกก็พอ ไม่ต้องใช้ขนาดเป็นรถไฟ รถไฟมันแพง แต่คุ้มถ้าเกิดว่าเราขนไกลมากนะครับ ตรงนี้ถึง โอเค ถ้าถึงก็ไปเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวให้มันขน ขนส่งนมตรงนี้คันเดียวก็น่าจะพอนะ ก็น่าจะพอ เอานมมาส่งที่นี่ ไปเลย แต่มันต้องใช้ เออ มัน มันกินห้าเนาะ สองคัน คันเดียว เดี๋ยวลองดูคันนึงก่อนนะ เดือนนี้มันไม่ทันไม่เป็นไร เอาเดือนหน้า ลองดูเดือนหน้าว่า มันจะขนได้กี่ อุ้ย เดี๋ยว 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 พอด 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 ผมลืมอัพตรงนี้ว่าจะเอานม โอ้ย ฟรีเลยเมื่อกี้ หนึ่ง หนึ่งอัน เดี๋ยวนะ ดูดีว่าเดือนหนึ่งวิ่งได้เท่าไหร่ สอง สาม ประมาณสามเอง งั้นเอาสองคัน สองคันน่าจะคุ้มครับ เดี๋ยวนะ copy ปึ๊บ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องสร้างโรงซ่อมบำรุง ต้องสร้างโรงซ่อมบำรุงด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามันออกจากสองตัวนี้ ผมสร้างโรงตรงนี้ไปแล้ว แต่รถคันนี้มันไม่ได้ไปซ่อมที่ตรงนั้น อืม เราจะสร้างที่ตรงนี้หรือว่าตรงนี้ดี ผมว่านมเนี่ยเดี๋ยวมันเอาไปส่งข้างบนได้อีก งั้นผมสร้างที่ตรงนี้นะ ให้มันซ่อมบำรุงที่ตรงนั้นนะครับ เราจะสร้างจากจุดที่ผลิตสินค้าออกมาก็ได้ หรือว่าจะเป็นจุดที่เป็นหน่วยรับก็ได้นะครับ สองคันน่าจะโอนะ ไข่ไก่มันล้นว่ะเฮ้ย ไข่ไก่ล้นเกินเหรอ ยิ่งผลิตยิ่งล้นใช่ไหม อ้าว มาแล้ว เดี๋ยวนะ ปฏิทินมาเพิ่มนะครับ ใช้เดือนใช้ปลายปีเยอะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าแบบปีใหม่ก็ใช้ซื้อแค่ครั้งเดียวนะครับ ปฏิทิน ประมาณนี้ก็สมเหตุสมผล ไข่ไก่สองกับหนึ่งเป็นสามชิ้น แต่เราผลิตสี่อ๋อ มันใช้แค่สามอ๋อ แสดงว่ามันทับอะดิ เมื่อกี้ทับเมืองไปแล้วมันหายไป ใช้แค่สามชิ้นกันลดลดการผลิตลงมันจะได้ไม่เยอะเกิน โอ้ยตรงนี้ล้นเหรอ หนังสือพิมพ์ส่งไม่ทันเหรอ อ่าผลิตไม่ทันจริงๆด้วย ส่งไม่ทัน ของเยอะเกินไม่พอขายนะครับ จริงๆเราส่งข้างล่างอีกที่หนึ่งก็ได้นะ ไม่ใช่ผลิตไม่พอขายสิ ขายไม่ทันผลิต เออ ต้องพูดแบบนี้ ใช้อีกสองน่าจะ อีกสองเหรอ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้สอง ไม่ถึง ตรงนี้สอง ตรงนี้ก็สอง โอ้ สองล้าน เอาที่หนึ่งก่อนไหม เงินไม่ค่อยมีนะครับ ช่วงนี้ขาดแคลน สอง แล้วก็สร้าง เออ จริงๆใช้อู่นี้ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมกลัวมันจะมา เออ เออ ใช้อู่เดียวกันไปก่อนก็ได้นะ ตรงนี้เดี๋ยวต่อถนนออกมาครับ อ้อมออกมานิดนึง แล้วก็ต่อยาวมาเลย พอได้อยู่ อย่างนี้ก็ได้ เออ แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องซ่อมแล้ว เพราะว่าตรงนี้เป็นอู่แล้วเรียบร้อยนะครับ Red Oak North ของเรา ส่งหนังสือพิมพ์ลงมาสิ เดือนหนึ่งผม เดี๋ยวนะ เดือนหนึ่งมันต้องการเท่าไหร่นะ เดือนหนึ่งต้องการสองชิ้น แต่ว่าจากตรงนี้มาถึงตรงนี้มันคงใช้เวลานานมาก ดังนั้นขนมาเยอะหน่อยจะได้มาสต็อกที่นี่ก็ได้ สต็อกหนังสือพิมพ์หนึ่งช่อง เอามาสักสามคันนะ ทำสามคันเลย Wait until done ให้ขนของให้ได้นะครับ ส่งหนังสือพิมพ์มาที่นี่หน่อย นานๆไปทีก็ไม่เป็นไรหรอก การผลิตยังไม่ต้องเพิ่มก็ได้ ออกไปก่อนนะครับ อู่รถคันนี้รองรับได้ครั้งละสองคัน ถ้าเกิดว่าเรามีห้าคันมาเงี้ย มันจะต้องต่อคิว แต่ว่ามันคงไม่ได้แบบ เนี่ย มันมันคงไม่ต้องต่อ เพราะว่ารถมันก็น้อยอยู่นะครับ ดูดีกว่าจะถึงเห็นไหมไกลมากนะครับ สามคันอาจจะไม่พอด้วยซ้ำ ไม่เป็นไรหรอก ลองดูก่อน เดือนนี้ลองดูก่อน นมตรงนี้แล้วก็นมขายได้ตรงนี้อีกไหม อุ้ยแต่ว่าของหมดใช่ไหม ผลิตไม่ทันเหรอ ผลิตไม่ทันแล้วขายได้ไหม บางเดือนก็ไม่พอ เอ้ย งั้นต้องเพิ่มแล้ว สี่จุดห้า แล้วกัน ขนของกันเยอะ ตรงนี้มาแล้ว นมเริ่มมาส่ง หนังสือพิมพ์เริ่มมาส่งแม้มันเริ่มติดขัดตรงนี้เพราะว่ารถมันมาเยอะนะครับ แล้วรถข้างนอกเข้ามาด้วย รถข้างนอกเข้ามาก็จะช้าลงด้วยเพราะว่าจราจรติดขัด โอเค น่าจะโออยู่ เริ่มได้อยู่ หนังสือพิมพ์เริ่มมาแล้วครับ น่าจะไหวอยู่นะ เดี๋ยวลองดูซิ เดือนนี้จะเป็นยังไง โอเค เริ่มมีตังค์มากขึ้นละ สี่แสน โอ้ นี่ขึ้นปีใหม่มาแล้วนี่ ใช่ไหม จำได้ว่าตอนแรกหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ตอนนี้ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ปีใหม่มาแล้วยังได้แค่ อ๋อ ไม่ใช่ มันต้องนับปีที่แล้ว เดี๋ยวดู statistics เป็นประวัตินะครับ เป็นสถิติ ไม่ใช่ดิ balance sheet ดิ งบดุล ดูงบดุลสิ overview ปีที่แล้วลงทุนไปตั้งสี่ล้าน โอ้โห สี่ล้านกว่า นะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการดำเนินงานด้วยก็เป็นเกือบห้าล้านนะตีว่าห้าล้าน แต่ turnover แค่ หนึ่งพันสามร้อย ล้าน เอ้ย ไม่ใช่ดิ <laughs> หนึ่งล้านสามแสน เออ อันนี้ห้าล้าน อันนี้หนึ่งล้านสามแสน ผมพูดผิด ไม่ใช่พันสามร้อยล้าน มันไม่ใช่หน่วยพัน มันเป็นหน่วยบาทเลย โอเค หนึ่งล้านสามแสน แต่โดยรวมแล้วกำไรติดลบ เพราะว่าเราลงทุนเยอะ มันไม่ได้ติดลบ เพราะว่าเราขายของแล้วขาดทุนนะ มันจ่ายเงินมากกว่า เพราะว่าเราไปสร้างตึกสร้างอะไรเยอะ มันก็เลยติดลบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอนาคตก็กำไรนะครับ มันจะแยกเป็นร้านค้าให้ดูนะ ร้านหนังสือ ร้านอะไรเงี้ย มันก็รวมแต่ละเมืองให้นะครับ รวมมาแล้ว เป็นเท่านี้ เอาทุกร้านเลยรวมกันได้ปีหนึ่งได้ล้านสาม ปีหนึ่งได้ล้านสาม มันต้องการปีละสิบล้าน แม่เจ้า โอ้โห